ไปติดตามการจัดงานวันสมาธิโลกที่จังหวัดอุบลราชธานีกันต่อครับ จังหวัดอุบลราชธานีจัดงานวันสมาธิโลก World Meditation Day ขับเคลื่อนสู่เมืองแห่งธรรม เมืองแห่งกรรมฐานโลก เชื่อมพลังท้องถิ่นสู่สากล จุดเทียนธรรม แสงแห่งสติ แสงแห่งสันติภาพครับ ที่วัดพระธาตุหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ได้มีการจัดงานวันสมาธิโลก ขับเคลื่อนอุบลราชธานีสู่เมืองแห่งธรรม เมืองกรรมฐานโลก เชื่อมพลังท้องถิ่นสู่สากล โดยมีนายสมมาตรโพธิรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ประธานที่ปรึกษามูลนิธิหลวงปู่มั่นภูริทัตโต 150 ปีชาตการจังหวัดอุบลราชธานี ประธานหอการค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคีเครือข่าย ประชาชน นักศึกษา และผู้สนใจกว่า 400 คนร่วมในกิจกรรม มีการประกาศปฏิญญาความร่วมมือเพื่อสนับสนุนวันสมาธิโลก และการฝึกปฏิบัติสมาธินานาชาติ World Peace Meditation Practice สวดมนต์ไหว้พระกล่าวสัมโมทนียกถา ร่วมกันปฏิบัติสมาธิ และจุดเทียนธรรม ขออภัยครับ และจุดเทียนธรรม แสงแห่งสติ แสงแห่งสันติภาพครับ
โดยกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะสนองเจตนารมณ์ขององค์การสหประชาชาติครับซึ่งได้มีการประกาศให้วันที่ 21 ธันวาคมของทุกๆ ปีนะครับเป็นวันสมาธิโลก เพื่อที่จะขับเคลื่อนโครงการ อุบลราชธานี เมืองแห่งธรรม เมืองกรรมฐานโลกครับเพื่อที่จะส่งเสริมการฝึกสมาธิ สติ และการเจริญภาวนา ในฐานะเครื่องมือสำคัญในการเสริมสร้างสันติภาพ ความเข้าใจอันดี และการยกระดับคุณภาพชีวิตของมนุษยชาติครับ ทั้งนี้กิจกรรมในครั้งนี้นะครับยังเป็นการพัฒนาเมืองในมิติของจิตใจ ปัญญา และคุณค่าของความเป็นมนุษย์ พร้อมทั้งยังสะท้อนความมุ่งมั่นของจังหวัดครับในการสนับสนุนเจตนารมณ์ของสหประชาชาติ ผ่านการเชื่อมโยงพลังนะครับจากระดับท้องถิ่นสู่ระดับโลกอีกด้วยครับ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้คนในชุมชนนะครับแล้วก็ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะครับ